สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ เอส พี Max High นะคะ วันนี้นะคะเราอยู่กับ Honda BRIO สายซิ่งนะคะ เข้ามาเซ็ตช่วงล่างด้วยการเปลี่ยนสตัดนะคะ ทางร้านแนะนำลูกค้าเป็นสตัดรุ่น NEOMAXPRIME นะคะ ตัวนี้นะคะ reset มาใหม่นะคะ พร้อมโช้คหลังแบบกลับหัวนะคะ ตัวนี้นะคะ ลูกค้าปรับความนุ่มหนึบได้ถึง สามสิบ ระดับเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเสร็จออกมาแล้วจะสวยขนาดไหนค่ะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับ Honda BRIO ที่เข้ามา set up ช่วงล่างนะคะ เป็นไงคะ หล่อถูกใจกันเลยใช่ไหมคะ กับสตัด Silver NEOMAXPRIME นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ สอง สี่ ห้า เก้า สี่ หก สอง หก นะคะ หรือช่องทางการติดต่อออนไลน์ค่ะ มีทั้ง Facebook YouTube แล้วก็ TikTok นะคะ คลิปต่อไปนะคะ จะมีอะไรมาให้ชมกันอีก ฝากติดตามกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ